สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รัก มาพบกับข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันในบทใหม่ค่ะ เป็นบทที่ 15 แล้ว ชื่อเรื่องว่าหายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก อ้างอิงจากพระธรรมลูกาบทที่ 15 ข้อ 11 ถึง 32 นะคะ ลองฟังกันในตอนแรกกันเลยค่ะ อุปมาเรื่องแกะหาย เหรียญเงินหาย และบุตรหลงหาย แสดงให้เราเห็นอย่างเด่นชัดถึงความรักอย่างเห็นใจของพระเจ้าที่มีต่อผู้ที่หลงหายไปจากพระองค์ แม้ว่าพวกเขาหันไปจากพระเจ้า แต่พระองค์หาได้ทิ้งพวกเขาให้ตกอยู่ในความทุกข์ยากไม่ พระองค์ทรงมีพระเมตตาและสงสารต่อบรรดาผู้ที่ต้องเผชิญกับศัตรูที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ในอุปมาเรื่องบุตรเสเพลแสดงให้เห็นถึงวิธีการของพระยาเวห์ในการปฏิบัติต่อบรรดาคนที่ครั้งหนึ่งเคยรู้จักความรักของพระบิดา แต่ได้ปล่อยให้ผู้ล่อลวงนำเขาไปเป็นเชลยอยู่ใต้การบังคับบัญชาของมัน ชายคนหนึ่งมีบุตรสองคน บุตรคนเล็กพูดกับบิดาว่า พ่อขอแบ่งทรัพย์สินส่วนที่ตกเป็นของลูกให้ลูกด้วย บิดาจึงแบ่งสมบัติให้แก่บุตรทั้งสอง ต่อมาไม่กี่วัน บุตรคนเล็กนั้นก็รวบรวมทุกสิ่งทุกอย่าง เดินทางไปยังเมืองไกล จากลูกาบทที่ 15 ข้อ 11 บุตรเล็กคนนี้เบื่อหน่ายต่อการควบคุมในบ้านบิดาของเขา เขาคิดว่าอิสรภาพของตนถูกจำกัด เขาเข้าใจความรักและการดูแลของบิดาผิดไป จึงตั้งใจที่จะปฏิบัติตามแนวคิดของตนเอง ชายหนุ่มไม่ยอมรับหน้าที่ของเขาที่มีต่อบิดาและไม่แสดงความกตัญญู แม้กระนั้นเขาก็ยังอ้างสิทธิ์ของความเป็นบุตรเพื่อขอแบ่งสมบัติจากบิดา มรดกที่จะตกเป็นของเขาเมื่อบิดาถึงแก่กรรม เขากลับร้องขอเอาเดี๋ยวนี้ เขาต้องการความสนุกสนานในปัจจุบัน แต่ไม่สนใจต่ออนาคต เมื่อเขาได้รับมรดกส่วนที่เป็นของตนเองแล้ว เขาก็เดินทางไปยังเมืองไกล ออกไปไกลจากบ้านของบิดา ด้วยเงินจำนวนมากและอิสรภาพในการทำตามใจชอบ เขาบำรุงบำเรอตนเองอย่างเต็มที่ตามความต้องการของจิตใจ ไม่มีใครพูดห้ามเขาว่าอย่าทำอย่างนี้ เพราะอันตรายต่อตัวเธอนะ หรือสั่งให้ทำอย่างนั้น เพราะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มิตรสหายชั่วช่วยให้เขาตกลึกลงไปสู่บาป และเขาผลาญทรัพย์สินของตนด้วยการใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือย จากพระธรรมลูกาบทที่ 15 ข้อ พระคัมภีร์กล่าวถึงคนที่อ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญา กลายเป็นคนโง่เขลาไป จากโรมบทที่1ข้อ22 และนี่คือประวัติของชายหนุ่มในอุปมา สมบัติที่เขาเรียกร้องมาจากบิดาด้วยความเห็นแก่ตัว เขาผลาญไปกับหญิงโสเภณี สมบัติของความเยาว์วัยถูกผลาญทิ้งไป ช่วงชีวิตอันมีค่า ความเข้มแข็งแห่งสติปัญญา แนวคิดอันสดใสของวัยเยาว์ ความปรารถนาที่จะให้จิตวิญญาณสูงขึ้น ทั้งหมดนี้ถูกไฟแห่งราคะตัณหาเผาไหม้ไปจนหมดสิ้น แล้วเรื่องราวของบุตรคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามต่อในตอนหน้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ